ดูตา ลุกลี้ลุกลนมาก ไป โอ้ กระโดดขึ้นรถ โอ้ กระโดดขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันบนรถนะคะ เดี๋ยวจะพาแม่ๆมาดูเส้นทางนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาภาคบ่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็อาบน้ำเตรียมตัวเข้าหมู่บ้านในในรอบเย็นนะคะ ดูพี่ขุน นี่ค่ะ อาบน้ำขัดตัวหล่อๆครับ ดูทีละเชือกนะคะ มามาลูก โอ้ พี่คุณกินอะไรมาครับทำไมท้องกลมจังเลย ดูท้อง เหมือนช้างพังเลยค่ะ อย่างกับช้างพังเลย ดู นิ่งลูกนิ่ง อ้าว เรียบร้อยแล้วบ่ ไปพี่ขุนอาบน้ำเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นคิวของขุนแสนล้านไปอาบน้ำต่อค่ะ น้ำแล้วครับ
สูงบน สูง เอาตี ตีดีดีสูงตี
ไหนไหนพี่ขุนมีอะไรมาโชว์ครับ
ตีตีเป็นไหมนี่ ตีบ่นี่ตีตีดีดีมือมือตีเออมือมือมือตีเออตีตีตีมือมือตีเออตีตีตีเออเออนั่นเออมือ
ถึงถึงถึง ถึงถึงถึงเอะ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 
มือตีตีตีเออตีตีมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูโยกดูโยก
มือตีไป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 มือมือดีดี
โอ้โห ดูดูคอคอพี่คุณหายไปไหนลูก
มือมือมือตี ตีตีลูกตี
คอหายไปไหนคร
ตีดีดีสูง
ับ
สูงตีตีเอาตี
คอพี่คุณหายไปไห
ตีมือมือมือตีตีลูกตีตีเอาตี
น มือเอ๊ะเอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ
ขอบคุณครับก่อนเดินมาดิเดินมา
ไหนไหนทางนี้ทางนี
ครับสวัสดีครับก่อนสวยครับดีดีขาสวยดีดีสวยดีดีครับ
้
เดี๋ยวมันหลัง
ครับ นี่เพิ่งออกมาจากหลักนะคะ ก็เอาโซ่มาพร้อมเลย ทางนู้นก็คุณแสนล้านนะคะ เตรียมตัวอาบน้ำคุณทองอาบแล้ว เดี๋ยวจะพาไปขึ้นรถเลยนะคะ เด็กๆ ไป เตรียมไปเที่ยวในหมู่บ้านครับ ไปค่ะ ไปค่ะแม่แม่ไปดู โอ้โห คุณใหญ่จะขึ้นรถแล้ว โอ้ อืด ขึ้นไปแล้วครับ ไปก่อนเลยลูกขึ้นไปเลย ตามด้วยคุณพ่อนะคะ นู่นค่ะ ชิดไปชิดไป หมูซิงนี่อยากขึ้นแล้ว กลัวเขาไม่ให้ไปด้วยนะคะ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ขุนทองนี่จะรีบมากเลยนะคะเวลาจะขึ้นรถดูหน้า ดูหน้าดูตา ลุกลี้ลุกลนมาก ไปโอ้กระโดดขึ้นรถ โอ้ กระโดดขึ้นเลยค่ะ เขารีบขุนทองนะเขารีบ บางวันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะแก้ปลดปลดโซ่เนาะออกมาจากหลักขึ้นรถเลย เหมือนเด็กน้อยค่ะอยากไปด้วยน้ำก็ไม่อาบค่ะวิ่งขึ้นรถก่อนเลย นี่ อ่าเตรียมตัวเข้าหมู่บ้านค่ะ อ้าว ขอให้บันหมานค่ะ ตอนนี้ก็เข้าหมู่บ้านแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ขุนกำลังจะลงรถค่ะ เออดูเคาะ เช็คเช็คโต๊ะเช็คความพร้อมก่อน ขุนทองลงไปก่อนแล้วนะคะ อ้าว อืดนี่ค่ะ น้องขุนทองลงรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเข้าหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ก็เราก็ออกมาจากหมู่บ้านกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาเด็กๆเตรียมขึ้นรถ เพื่อที่จะไปพักนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นรถแล้วทั้งพี่ขุนแล้วก็น้องขุนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ล็อก ล็อกโซ่ไว้เรียบร้อย นี่ค่ะ เตรียมตัวกลับที่พักครับ คุณท้องทำอะไรล่ะลูก อย่าลงมา อย่าลงมา
บอกเขาบ่ได้ว่า
ดูค่ะ ดูดูทำ ดูไปถูพี่ขุน หันหน้าไป หันหน้าไป
ไปด้วย มา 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 เร็ว
ไป
มา
หันหน้าไปฝั่งนู้น สงสัยคุณทองอยากเข้าหมู่บ้านอีกค่ะ นู่นค่ะ ยกโต๊ะขึ้นเลย
อ่ะพี่ก๊อฟ เราพลังใบจะหมดแล้วครับ
อ่ายกสุดท้ายนะคะ ดูดู อยู่บนรถก็หยอกกันนะคะ สองพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นรถไปที่พักกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันบนรถนะคะ เดี๋ยวจะพาแม่ๆมาดูเส้นทางนะคะ โอ้ไม่มีที่หลบเลยค่ะ เราก็จะวิ่งกลับ คือต้องกลับเส้นนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีทางหลบออก ต้องกลับเส้นเดิมที่เรามา เพื่อจะไปหาคุณแสนล้านนะคะ คุณแสนล้านอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ไปพักด้วยกันคุณแสนล้านก็พักแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนเส้นทางนะคะ ทางนี้ก็จะไกลกว่าทางตรงไปมันจะอ้อม แต่ว่าถ้าถนนมันมันดีมันก็จะไปได้เร็วกว่ากันนะคะ อันนี้ มองเห็นทางอยู่อยู่แค่เอื้อมแต่ไปไม่ถึงสักที เพราะหลุมเยอะนะคะ เห็นควานกิ่งนำขบวนไปเลยค่ะ ถ้าทำแบบนี้ก็พอวิ่งได้มันก็ไปถึงได้เร็วนะคะ
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
มีเสียง จี พี เอส ด้วย ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปถึงที่พักก็น้องๆก็จะได้พักนะคะ พอดีนะคะก็ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ต้องขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ